สามเดือนที่แล้วเนี่ยพวกเราก็ได้พูดถึงเรื่องเรื่องโอกาสที่จะเกิดเรื่อง trade war ขึ้นใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าใครจะไปคาดนะครับว่าสามเดือนที่ผ่านมานี่ โอ้โหเป็นสามเดือนซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความไม่แน่นอนนะทุกเช้าต้องตื่นขึ้นมาต้องดูเลยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกนะครับเกี่ยวกับการเจรจาการค้าเรื่องภาษีต่างๆนะครับแล้วเราก็ผมเลยคิดว่าไอ้คำนี้แค่ความว่าความไม่แน่นอนความผันผวนเนี่ยมันจะ เป็นธีมหลักสำหรับในช่วงครึ่งหลังหรือของปีนี้รวมต่อไปถึงจนถึงปีหน้าเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเราเราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอลงนะครับ เราประมาณการปีนี้โตอยู่ปีนี้ปีหน้าอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับชะลอจาก สองจุดแปด เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับอันนี้หลักๆก็มาจากเรื่องสงครามการค้าและความไม่แน่นอนที่ที่อยู่ในระดับสูงนะครับ ตอนหลังก็จะมีประเด็นในเรื่องของ geopolitical risk เรื่องสงคราม รัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อแต่ตอนนี้มีเรื่องของอิสราเอลกับ อิหร่านนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นเราอาจจะเราก็ประเมินว่าผลกระทบในเรื่องราคาน้ำมันถ้ามันสงครามไม่ได้ขยายวงไปกระทบต่อ supply ของน้ำมันเนี่ยก็ผลกระทบอาจจะจำกัดนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามนะครับว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร
หลายอย่างเกิดขึ้นมากมายนะครับสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับทำให้ความไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับ จนเราสามารถพูดได้นะครับว่าสิ่งที่มันแน่นอนอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือความไม่แน่นอนนะครับถ้าเราลองฉายภาพเศรษฐกิจโลกดูก่อนนะครับเราได้ยินข่าวนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเจรจาหลายอย่างมีความคืบหน้าไปบ้างนะครับแต่ว่าความคืบหน้านี้นะครับมันก็จะทำให้ความไม่แน่นอนยังสูงอยู่นะครับเราจะอยู่ความไม่แน่นอนเหล่านี้เนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเราลองดูภาพใหญ่ก่อนนะครับจะเห็นว่าทางซ้ายมือนะครับเราลองดูว่าความไม่แน่นอนที่วัดจากดัชนีความไม่แน่นอนของ World Uncertainty Index นะครับพุ่งสูงขึ้นอย่างมากนะครับนับตั้งแต่หลังที่ทรัมป์พูดถึงภาษีในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยครับพุ่ง สูงขึ้นถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะตอนล่าสุดในเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งเป็น record high ไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับซึ่งในความสูงขึ้นนี้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากความไม่แน่นอนของสงครามการค้านะครับถ้าเราลองดู Trade Policy Uncertainty นะครับเส้นเหลืองๆนะครับจะเห็นว่าสูงขึ้นเช่นกันแม้จะลดลงมาบ้างนะครับจากการเจรจาที่น่าจะมีการคืบหน้าไปบ้างนะครับแต่ว่า Key message ก็คือความไม่แน่นอนเหล่านี้เนี่ยยังสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยในอดีตอยู่มาก นะครับซึ่งถ้าเราลองพูดถึงว่าความไม่แน่นอนมาจากไหนนะครับจริงๆแล้วเขาวัดจากการที่เขาดูคำพูดนะครับในในในข่าวหรือว่าในนิตยสารต่างๆนะครับถ้าพูดถึงความไม่แน่นอนเยอะถ้าพูดถึงการค้าเยอะๆ tariff เยอะเนี่ยนะครับดัชนีเหล่านี้ก็จะพุ่งสูงขึ้น นะครับซึ่ง เราพอทราบกันแล้วแหละครับว่าความไม่แน่นอนเนี่ยส่วนมากเกิดขึ้นจากการค้าแต่ล่าสุดนะครับก็มีความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นก็คือความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics นะครับตั้งแต่มีสงครามโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนะครับที่สงครามอิสราเอลรุนแรงขึ้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าความไม่แน่นอนของ geopolitics ตรงนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกัน
เศรษฐกิจไทยเรามองว่าปีนี้จะโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตของเราเยอะนะครับ อย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าจะมีความท้าทายที่ว่าครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะเห็นเศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าสู่ technical recession ได้ เหตุผลหลักๆนะครับ สามข้อนะครับ หนึ่ง สงครามการค้า สอง ความไม่แน่นอนที่สูงมาก สาม คือเรื่องแผลเป็นเศรษฐกิจต่างๆที่เราสะสมกันมาในอดีต แล้วตอนนี้มันเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของนโยบาย ภาครัฐเอง ผมคิดว่านโยบายการเงินจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับจะมีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ ส่วนนโยบายการคลังเองนะครับก็ก็จะมีจริงๆก็มีบทบาทสำคัญเพียงแต่ว่าจะอาจจะเผชิญกับข้อจำกัดในเรื่องของ หนี้สาธารณะนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นความท้าทาย Survey ซี อี โอ ทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะพูดเลยคำเขาว่าคำไม่แน่นอนเกิดขึ้นเยอะมากใน ตัว quarterly report นะครับเวลาที่เขาประกาศเรื่อง earning เนี่ยคำว่าไม่แน่นอนสูงมาก แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการชะลอการลงทุน จริงๆต้องบอกว่าการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยของภาคเอกชนเนี่ย คิว หนึ่ง ก็เริ่มติดลบแล้วนะครับ คือขนาดยังไม่ได้มีผลจากเรื่องทรัมป์เนี่ยเริ่มติดลบแล้วทั้งหมวดก่อสร้างและเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับจริงๆแล้วอันหนึ่งที่ตอนแรกเรามีความหวังนะครับว่า บี โอ ไอ ตัวเลข บี โอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับยังมีการแนวโน้มที่จะเข้ามาขอสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับแล้วก็มีการ approve ไป แต่เราก็ได้ไป เนี่ยครับเรามีการได้พูดคุยกับ ลูกค้าของเรานะครับหลายรายที่ก็ได้ บี โอ ไอ ก็มีการแนวโน้มที่อาจจะ ชะลอไปก่อนนะครับเพื่อดูความชัดเจนในเรื่องของเรื่องนโยบายภาษีต่างๆ แล้วจริงๆอันนี้ก็น่าสนใจครับ บี โอ ไอ ก็เริ่ม ออกกฎเกณฑ์ซึ่งอาจจะเข้มงวดมากขึ้นในการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี โดยที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับว่าอยากจะเน้นให้มีการ มีเน้นกลุ่ม เอส เอ็ม อี มากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้า sector ไหนซึ่งประเทศไทย oversupply เยอะๆอยู่แล้วก็ไม่อยากจะส่งเสริมมากขึ้น
ในเรื่องของความไม่แน่นอนในหลาย ๆ เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Trump policy เรื่องของ geopolitics ที่ก็เริ่มเข้ามารุนแรงมากขึ้น เรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกรวมถึงปัญหาสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามา แล้วก็ผนวกกับความเปราะบางของกำลังซื้อในประเทศนะคะว่าแล้วภาคธุรกิจไทยเราเนี่ยในช่วงที่เหลือของปีนี้รวมถึงในปีอาจจะมองไปถึงต้นปีหน้าด้วยเนี่ยว่ามันจะเป็นภาพลักษณะไหนนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าโดยรวมเนี่ยหลาย ๆ ธุรกิจนะคะก็ยังอยู่ใน โซนของ negative outlook อยู่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เรามีการพึ่งพาการส่งออกนะคะ โดยเฉพาะจีนกับสหรัฐนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แผงโซล่าอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะภาพที่เรามองเนี่ยมันก็ไม่อาจจะไม่ได้ลบไปซะหมดนะคะในในภาพลบเนี่ยเราก็มามีการไปล่อนล่อนตะแกรงมาดูด้วยเหมือนกันว่ามันก็จะมีบาง sub segment เนี่ยที่ยังพอไปได้ในสำหรับภาคธุรกิจนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของอุตสาหกรรม hospitality นะคะแน่นอนว่าเอ่อถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นท่องเที่ยวที่เน้นนักท่องเที่ยวจีนนะคะแน่นอนว่าอันนี้เราต้องระมัดระวังนะคะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยในกลุ่มของบาง sub segment นะคะที่อย่างเช่นโรงแรมที่พึ่งพาตลาดนักท่องเที่ยวที่ยังพอไปได้อย่างเช่นพวกอินเดียยุโรปหรือว่าตะวันออกกลางนะคะหรือว่ากลุ่มพวกที่เป็น healthcare ที่พึ่งพาพวกเอ่อ medical tourist นะคะตรงนี้เรามองว่ายังเป็นเอ่อ sub segment ที่พอไปได้